ครับเรียนท่านณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับแล้วก็ผู้นำครับค่ายรถจักรยานยนต์แล้วก็ผู้ประกอบการที่มาออกร่วมออกบูธกับเราในทุกๆปีนะครับที่จะจัด
งานที่กำหนดไว้ในปฏิทินการท่องเที่ยวของจังหวัดแล้ว ในปีนี้จังหวัดได้เข้าร่วมกับหอการค้าจังหวัดลำปางเป็นเจ้าภาพร่วมกัน เพื่อเป็นการส่งเสริมการตลาดของผู้ประกอบการ ทางด้านยานยนต์ ประดับยนต์รวมถึงทางด้านเพื่อเอื้อประโยชน์ให้ผู้บริโภคในจังหวัดลำปางและจังหวัดใกล้เคียงได้มีโอกาส
ก็ยินดีนะครับและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดงานในวันนี้ ที่ผ่านมาเราเป็นกิจกรรมมอเตอร์โชว์ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือนะครับ และทุกวันนี้เองรถยนต์ที่ประกอบที่ผลิตเองตลาดรถยนต์เองเป็นเหมือนดัชนีชี้เศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ ปีใดที่เศรษฐกิจเราค่อนข้างดี โดยเน้นไปทางด้านการเกษตรนะฮะถ้าการเกษตรค่อนข้างดี ปีนั้นนะครับการจับจ่ายการจำหน่ายรถยนต์ก็จะค่อนข้างมาก คนทั่วภาคเหนือที่รู้ว่าจะมีการจัดกิจกรรมนี้นะครับ ก็จะรออนุญาตเปิดงาน Grand Opening มหกรรมลำปางมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สิบเก้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ บัดนี้ขอบพระคุณครับ
ครับและลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการทำพิธีการเปิดนะครับ โดยท่านที่หนึ่งนะครับตรงกลางจะเป็นท่านประธานนะครับกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านประธานหอการค้ากลุ่ม
เกียรตินะครับหากว่าท่านไหนที่อาจจะไม่ได้เรียนเชิญนะครับเป็นรายชื่อก็เรียนเชิญด้านบนเวทีด้วยนะ
หนึ่งขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ และนี่คือพิธีการเปิดงานลำปางมอเตอร์โชว์ สองพันสิบเก้า ครั้งที่ สิบเก้า อย่างเป็นทางการในวันนี้นะครับ
ผมได้เห็นสิ่งที่หลายท่านรอคอยนะครับจะสวยขนาดไหนใน
มีการจับฉลากด้วยนะครับ ดูที่ว่าใครจะได้เป็นผู้ที่ครับรวมถึงทีมงานเราอีกสักครู่หนึ่งนะครับบอกว่าทุกท่านพร้อมกับงานลำปางมอเตอร์โชว์ในค่ำคืนที่สองนะครับนะงานกิจกรรม
นะครับเจอเจอแน่นอนครับกับบอสปฏิภาณปภิมีกากับคอนเสิร์ตรับใจและใครที่จะเหมาะสมได้ตำแหน่งเพราะฉะนั้นอีกสักครู่เดียวนะครับเราจะเจอกับน้องๆสาวสวยผู้เข้าประกวดมิสเตอร์
หนึ่งสอง
สามารถที่จะมาติดต่อกันได้เลยค่ะที่กับนะคะยนตกรรม generation ใหม่เลยก็ว่าได้นะสำหรับตัวเสียงค่ะแบบ Real Acoustic เลยในขณะที่ขับขี่นะคะเรียกได้ว่า และนอกเหนือจากนี้ค่ะสำหรับตัว Mazda สามของเราค่ะ ก็นอกเหนือจากนี้ค่ะ ห้องโดยสารของเขาเนี่ยก็ดีไซน์ออกมาได้แบบเบาะหน้าของผู้ขับขี่เนี่ยก็สามารถที่จะปรับไฟด้าของเรานะคะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ที่จะช่วยปรับระบบการขับขี่ของคุณนะให้เหมาะกับพร้อมกับระบบเทอร์โบแบบ Dynamic Pressure นะคะเทคโนโลยีความปลอดภัยสุดล้ำด้วยกับ Active Emergency Brake Support ค่ะ ที่สามารถตรวจจับความเร็วเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยค่ะหรูหราค่ะภายใต้ความสุขแล้วนะคะ High Active เอ ยู ดี ค่ะ ที่จะช่วย และนอกจากนี้ค่ะยังมีเทคโนโลยีเชื่อมต่อที่ล้ำสมัยนะเติมเต็มความสะดวกสบายและความบัน